กดเข้ามา ช่วยกันขอใจอันเร็ว
ตรงนี้
FARM♥RUK ชาแนล ภูมิใจเสนอ
ๆจริงแล้วนะตอนเนี้ย
ตอนนี้เข้ามาได้เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เจ็ดร้อยเกือบเจ็ดร้อยละ
น้อยกว่าเดิมอีก
อืมเมื่อกี้ดีอยู่เหรอ
ดีอะไรล่ะ
มันไม่ มันไม่ มันไม่ขึ้นว่าไลฟ์มันก็เลยไม่มีคนเข้ามา
เมื่อวานเมื่อวานก็ส่งคนมานึกว่ามีลานรถทัวร์
ส่งใครมา
ส่งคนมาอยู่ดีฉันนั่งกินขนมอยู่ลุกออกไปวิ่งดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ก็อยู่ดีคนเข้ามาเก้าพัน หมื่นจะหมื่นหมื่นถึงว่าเมื่อวานไม่รู้ไม่ถึง แต่เก้าพันหมื่นหนึ่งอะ
คนกดใจสี่หมื่นจริงไหมคะจริงใจเร็วมาก
มีอะไรเกิดขึ้น
เพิ่งเด้งเด้งแล้วใช่ไหม ให้ระบุเวลาเขาหน่อยค่ะ เมื่อวานเกือบหมื่น
ตกใจเลยเลยบอกว่าที่นี่ไม่มีลานไหนนะคะ
ไม่ค่ะวันนี้ระบบมันไม่ค่อยเสถียรนะทุกคนทุกคนกดแชร์ให้ก่อนกดเคาะใจให้ก่อน
อืม
เผื่อช่วยนะทุกคนเร็ว พี่เจอยังคะ
อืม ไม่ขึ้นค่ะ
พี่พี่เข้าจากลิงก์สิ
เข้าจากลิงก์เหรอ
ใช่ลิงก์ให้รอบไง อ่ะแปดร้อยคนละอ่ะเร็ว ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่พีกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาเลือกเตียงใหม่ครับ หลังจากที่
แก้มผมหมดว่า
แก้มบุ๋มบ่นว่าปวดหลังปวดหลังปวดหลัง วันนี้เรามีสองตัวทุกคนช่วยกันเลือกหน่อยสิครับ
หนูรู้แล้วกดชวนพี่พีพี่พีรับซิ เลิศความถูก
ทำไมพี่เป็นจอนิดเดียวเองอะ connect จาก audio ซะด้วย
เสียงสะท้อน
ไม่ มันไม่ มันมันน่าจะมีปัญหาจริงๆครับ
พี่พีปิดเสียงอันนั้นสิ
ปิดแล้ว
อ๋อเหรอ
เนี่ยไม่ได้เปิดอ่ะ
อ๋อ สะท้อนค่ะเพราะว่าพี่พีไม่ปิดไงเมื่อกี้หนูปิดละ
อ๋อเหรอ
อ่ะเก้าร้อยคนมาเร็ว
แค่ระบบถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
เฮ้ยใครขออะไรขึ้นมาหกคน นี่ อ่ะสวัสดีค่ะปวดหลังต้องใช้ยางพาราแบบนุ่มแน่นค่ะ
เฮ้ยจริงมีความรู้มากเพิ่งรู้เหมือนกัน
หรอ
นี่ไงก็อันนี้ไงที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยนุ่มแน่นยางพารา
ใช่หรอ อ๋อเหรอ
เออ
หายสะท้อนเนี่ยคะใช่เขาบอกว่าระบบร่ม
ทุกคนเราเลือกเตียงไหนดีเราดูด้วยตาแล้วกันนะ
อืม
มีเตียงนี้กับเตียงนี้ ทุกคนว่าอันไหนนิ่มครับ
อ่ะทุกคนช่วยเลือกหน่อยค่ะ เตียงไหนดี พี่พีเขาบอกว่าพี่พีต้องเต้นเปิดระบบ อ่ะพี่เต้นเปิดระบบ
<laughs> คิวร้องเพลงเร็ว
อ่ะ คนเริ่มทยอยมาแล้วค่ะอ่ะไม่เป็นไรค่อยๆ
บุษบาตาส่งไว้พุ่มยาว
โอ้แม่ตาโคมันแมวพี่บุ๋ม
บุษบาตาคมไว้พุ่มทอง
นี่ไม่บอกอาการร้ายจริงๆนะ
วีลแชร์คนเข้ามาวีลแชร์คน ต้องเตียงกว้างๆกว่าเดิม ต้องลองหรอกอ่ะแล้วมันต่างกันยังไงพี่พี
นี่หกฟุตแล้วอันนี้หกฟุตมันคนละรุ่นกัน
เตียงกว้างที่ไหนพี่พีก็บีบฉันอยู่ดี
ลองลองนั่ง คิวลองนั่งอันนี้
ฉันไม่อยากจะบอกว่าฉันจะต้องการที่แค่ไหนตอนคืน
ชอบอันนี้อันนี้แข็งอ่ะ
อันนี้แข็งเกิน
เอออันนี้แข็งไปอ่ะ
อันนี้กำลังดี
อันนี้แข็งไปอ่ะ
ปวดไหล่หลังมากเลยต้องบิดตัว ยืดตัว
อ๋อเข้าใจมาทำให้
เดี๋ยว TikTok จะปิวเปล่า
มีสิบฟุตไหมอ่ะหนึ่งพันคนค่ะทุกคน
ไม่
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว TikTok มันไม่เห็นเนอะอ๋อเออนี่แหละอ๋อปวด
ช่วยกดขอหน่อยนะคะ ระบบเขาสลวยสลวยนิดนึงเนาะช่วยกันหน่อยนะคะสามีเกลียดก็ดีแล้วนะคะเขารักพี่บุ๋มยังไม่ได้ว่าอะไรกับคุณชา
ดียัง
เอาอีก เอาเอามือขึ้นมาข้างบนนิดนึงไม่ข้างบนพี่มีข้างบนข้างบนตัวล่างเอาขึ้นมาข้างบนตรงเอวนะ
เตียงเก่าแค่ไปเขาบอก
เออเออเออโอ้ยหนูปวดตรงนี้แหละ
ดีไหม
กดค้างไว้ก่อน นี่แหละที่หนูปวด เออเอามือลงไปข้างล่างนิดนึง ลงต่ำเอออ้อ ตรงนี้
สามฟุตพอดีค่ะกบ
ทำดีๆเร็ว ดันไว้ดันค้าง
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยนั้นเราจะเริ่มเลยนะคะทุกคนอยากได้อะไรกันวันนี้รอบที่แล้วเราแบบ
ดันค้างไว้ ค้างไว้
หมอนเยอะมาก
ดีไหม ดีไหม
นี่แหละท่าที่อยากได้มัน
เดี๋ยวเอาเหมือนกัน
ลองดูก่อนค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ